สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องโกโจนะครับผมวันนี้ก็จะมา่าเปลี่ยนกองเล็นะครับผมใส่กองเลดให้กับรถร้อยสิบของผมนึ่งโดยเพื่อนผมนะครับนัดนะครับจะมาเปลี่ยนให้นะครับวันนี้ก็ไปเปลี่ยนกันเลยครับไป ก็นะครับเรามาสอบถามนะครับว่าการใส่กองเหล็กนี่มันจะยากหรือเปล่านะครับคุณธนัทครับใส่กองเหล็กมันยากหรือเปล่าครับในความคิดของผมครับก็ได้เรื่องเหมือนกันครับก็ยากครับในส่วนหนึ่งก็ยากส่วนหนึ่งนะครับครับผมครับ นั่งไงฮะว่าแล้วเนี่ยน้องคุบอกไหมดยครับมันเกิดอะไรขึ้นครับก็คือเครื่องมันดูดเข้ามานะครับนูเรื่องครับดูดหอยเข้ามาในเครื่องครับ పంభ పం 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 幻想まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンパアランサウチラの出番ペリヤキボイズ in the place to be 見せてやろうな手 v i p many many diamonds dangling b a c k full of money we stranglinghate me fry me bake me try me all the above cause you can't get inI don't want no problemThinkers me professional make you shake your kits thank you haters t a k e it personal

Noise, my shish, the mass in the gap. Toad, no, gas move with that mass. basic shake with supplies. There, much mind to the Abuna. Tell me the hook and the hood, I get okay. Sharp, wait on a walk, say, cut no a See me in the parking lot. Seven eleven is the spot. Bikes with wings and shiny things and lions, tigers, bears. Oh, my ride We fierce and fast, supersonic like JJ Fat. And we rock the wheels of fly Can't be. God, some love can. อะไรครับการใส่กองเลนใช่ครับการันและรันแล้ะรันอินครับอ๋อการรันอินนะครับผมก็ประมาณนี้ครับก็ถ้าใครชอบคลิปเนานี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้นะครับผมก็คลิปหน้าครับคันนี้ครับผมคุณจะได้รู้จักคันนี้แน่นอนรับผมก็สําหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ